สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องของ possessive nouns นะคะ นั่นก็คือได้ยินคำว่า possessive เนี่ยก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นเกี่ยวกับการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แต่อันนี้มันจะอยู่ในรูปของ noun นะคะ possessive noun นะคะที่เราเคยเรียนกันไปเนี่ยนะคะ จะเป็น possessive pronoun กับ possessive adjective นะคะ ซึ่ง 2 ตัวเนี่ยมันจะมีความหมายที่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเนี่ย mine mine นะคะ กับ my ตัวนี้ my นะคะ มีความหมายเหมือนกันคือแปลว่าของฉันนะคะ แปลว่าของฉันนะคะ แต่ว่าการใช้ไม่เหมือนกัน คือที่เป็น adjective นะคะ มันจะต้องมีการบวก noun ข้างหลังนะคะ จะต้องแบบมีคำนามให้มันไปขยายนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น possessive pronoun เนี่ย มันจะอยู่โดดๆเดี่ยวๆของมันได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ว่าเป็นของฉันของคุณของพวกเราของพวกเขานะคะ ของคุณนะคะ ของเขาผู้ชายของเขาผู้หญิงนะคะ แล้วก็ของมันนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันจะมีบางตัวที่เขียนเหมือนกัน บางตัวที่เขียนไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ลองย้อนกลับไปดู แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง possessive noun นะคะ ซึ่งเราจะแบ่งการที่จะทำเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของของ noun เนี่ย มันจะทำได้ 3 แบบด้วยกันนะคะ คือ 1 นะคะ คือการเติม apostrophe s นะคะ apostrophe นะคะ คือเครื่องหมายแบบนี้ลูกน้ำนะคะ แล้วก็เติม s อย่างนี้นะคะ แปลว่าของนะคะ การแสดงความเป็นเจ้าของก็คือของนะคะ หรือว่าแบบที่ 2 ก็คือใส่ apostrophe อย่างเดียวนะคะ หรือว่าอันที่ 3 เนี่ยก็คือเป็นการใช้คำว่า of เข้ามาช่วยนะคะ of เข้ามาช่วยแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมของตัว possessive nouns นะคะ คืออันที่1นะคะแบบที่ 1 คือการที่เราเติม apostrophe s เนี่ย มันจะใช้กับคำนามที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย s นะคะ หรือว่าจะใช้ไว้หลังสุดเลยนะคะ กับพวก compound noun นะคะ หรือคำที่มีหลายคำมาประกอบกัน หรือว่าคำย่อต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการ joint possession นะคะ คืออะไรเดี๋ยวไปคุยกันเลยนะคะ อันนี้เราจะพูดถึงภาพรวมก่อนเนาะ อันที่2นะคะ คือการเติม apostrophe อย่างเดียวเนี่ย เราจะใช้กับ noun ที่ลงท้ายด้วย s นะคะ ถ้าเราเจอคำนามที่ลงท้ายด้วย s เนี่ย เราก็จะใส่แค่ apostrophe อย่างเดียวนะคะ หรือว่าในการที่จะเอา of มาช่วยเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือการที่ปกติแล้วเนี่ย of เนี่ยนะคะ จะใช้กับคำนามที่แบบไม่มีชีวิตนะคะ คือจะใช้แบบของแบบสิ่งที่ไม่มีชีวิตต่างๆ หรือว่าจะเป็นการ double possessive นะคะ นั่นก็คือเป็นแบบเป็นเจ้าของของเจ้าของไง คือเป็นแบบเจ้าของสองอันมาอยู่ในอันเดียวอะไรเงี้ยนะคะ คือมันถ้าเกิดเราจะใส่ apostrophe s หลายอันเนี่ยมันก็จะงงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการเอา of มาช่วย ทีนี้ไปเจาะลึกกันแต่ละตัวเลยนะคะ แบบที่1นะคะก็คือการใส่ apostrophe s นะคะ คืออันที่1นะคะคือคำที่แบบลงที่ไม่ลงท้ายด้วย s นะคะ ไม่ว่าคำนั้นจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ตามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น student นะสมมติเราบอกว่า students work นะคะผลงานของนักเรียนนะคะ เวลาเราแปลเนี่ยนะคะ เราจะแปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะก็คือผลงานนะคะ นี่คือเป็นงานของ apostrophe s นะคะ คือของนะคะ แล้วก็ของนักเรียนแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ woman นะคะ woman's work นะคะ ผลงานของผู้หญิงนะคะ อันนี้ตัว woman เนี่ยเป็นพหูพจน์นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ลงท้ายด้วย s ไงคะ มันก็เลยจะใช้ apostrophe s ได้เหมือนกันใช้ apostrophe s นะคะ ก็กลายเป็นผลงานของผู้หญิงแบบว่าผู้หญิงหลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของกลุ่มผู้หญิงอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบที่2นะคะ คือจะไว้หลังสุดของคำที่เป็น compound nouns นะคะ compound nouns ก็คืออันที่เอาคำหลาย ๆคำเนี่ยเอาคำสองคำขึ้นไปเนี่ยนะคะ มาผสมกัน มารวมกันนะคะทำให้เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมา อาจจะเป็นการเอา adjective มารวมกับ noun verb มารวมกับ noun อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือทำให้เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็จะเอาไว้หลังสุดเลยนะคะของ compound nouns นะคะ ยกตัวอย่างเช่น หรือว่าเป็นคำที่แบบมีเครื่องหมาย hyphen นะคะ หรือว่าตัวที่เป็นขีดกลางนะคะ ยกตัวอย่างเช่น my father in law's house นะคะก็คือแปลว่า บ้านของ my father-in-law ก็คือพ่อตาของฉันอย่างนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น compound noun นะคะ คือเนี่ยเป็นเอาคำหลายคำมารวมกันนะคะ compound noun ก็คืออันนี้นะคะ father in law ทีนี้คำที่มีหลายคำนะคะ แบบที่มันมีแบบหลายคำมารวมกันนะคะ อย่างเช่น the prince นะคะ prince ก็คือเจ้าชายนะคะ of Wales house นะคะอ่ะนะคะ ก็คือเป็นบ้านหรือเป็นแบบคฤหาสน์เป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของเจ้าชาย Wales นะคะ ก็คือมีการเอา of มาช่วยด้วยนะคะ แต่อันนี้เราดูที่โฟกัสไปที่ apostrophe s ก่อนนะคะ อันนี้คือการแบบเอาแบบทั้ง prince of ทั้ง Wales อะไรเงี้ยนะคะ มารวมกันในคำเดียว หรือจะไว้ในแบบว่าที่เป็นคำย่อต่างๆนะคะ อย่างเช่น the PM PM ย่อมาจาก Prime Minister นะคะ หรือว่าแบบนายกรัฐมนตรีนะคะเติม apostrophe s นะคะ แล้วก็ house อย่างเงี้ยอ่ะนะคะใช้ให้เป็นเหมือนกันนะ ก็คือเป็นบ้านของ PM นะคะ PM ก็คือนายกรัฐมนตรีบ้านของนายกรัฐมนตรีอย่างนี้นะคะ หรือว่าแบบที่ 3 นะคะ คือเป็นการ joint possession นะคะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราพูดแบบพูดถึง 2 คนอย่างเงี้ย พูดถึง 2 คน แล้วก็เป็นเจ้าของร่วมกันนะคะ เราก็จะเอา apostrophe s เนี่ยไปไว้หลังสุดของคนที่2นะคะ ไปไว้ที่ข้างหลังของคนที่ 2 ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า Kim and Kate นะคะ apostrophe s นะคะ แล้วก็ new car นะคะ อันนี้จะแปลว่า Kim and Kate's new car ก็คือหมายถึงว่าเป็นรถคันใหม่นะคะ รถคันใหม่ของคิมและเคทนะคะ ก็คือแปลว่ารถคันนี้เป็นของคิมกับเคทนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่ามันเป็นรถต่างแบบเป็นรถคันใหม่ของเคทคันหนึ่งรถคันใหม่ของคิมคันหนึ่งนะคะ เราก็จะไว้อย่างนี้นะคะ Kim's apostrophe s นะคะ and Kate's นะคะ apostrophe s new cars นะคะ แล้วก็ cars ต้องเติม s นะคะ เพราะพูดถึงรถ2คันนะคะ อันนี้ประโยคนี้จะบอกว่าคำนี้จะบอกว่ารถคันใหม่ของคิมนะคะ แล้วก็รถคันใหม่ของเคทนะคะ ซึ่งเนี่ยมันจะมีก็คือเป็นรถคนละคันกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างประโยคนี้เนี่ยคือจะเป็นรถคันเดียวกันนะคะ ซึ่งมีเจ้าของร่วมกันนั่นเอง อันนี้คืออ๋อแล้วก็ในการเติม apostrophe เนี่ยนะคะ apostrophe s เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ apostrophe กับชื่อคนได้นะคะ แล้วมันก็จะแปลว่าบ้านของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า we going to have a party at Jane's อย่างเงี้ย at Jane's อย่างนี้นะคะ คือโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาตามเลยนะคะ คือเราไม่ต้องบอกว่า Jane's house ได้นะคะ คือถ้าเกิด Jane's house เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ชัดเจนใช่ไหมคะว่าเออเป็นบ้านของเจน แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยใส่แค่ตรงเนี้ยก็คือจะหมายถึงว่าเป็นบ้านของเจนได้เลยนะคะ หรือบอกว่า at John's เงี้ยนะคะ John's เงี้ยก็คือเป็นบ้านของจอห์นนะคะ อันนี้คือเป็นกรณีที่1นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่2คือใช้ apostrophe s กับร้านค้า โดยที่เราก็จะแปลว่าร้านอะไรไปเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่คำนามเพิ่ม ยกตัวอย่างเช่นนะคะแบบ the dentist dentist ก็คือหมอฟันใช่ไหมคะ พอเราเติมเนี่ยใส่ไปแค่นี้โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ the dentist เนี่ยก็คือแปลว่าร้านหมอฟันนะคะ หรือว่าแบบ florist แล้วก็เติม s นะคะ ก็คือเป็นร้านดอกไม้อย่างนี้ได้นะคะ หรือแบบที่3นะคะคือการเอาเติม apostrophe s กับวันหยุดต่างๆนะคะ หรือว่าเทศกาลต่างๆ อย่างเช่น New Year's Day ก็คือวันปีใหม่นะคะ หรือว่า Father's Day นะคะ วันพ่ออย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้พูดถึงในเรื่องของการเติม apostrophe s นะคะ ทีนี้มาพูดถึงกรณีที่2นะคะ นั่นก็คือการที่เราใช้เป็นแบบ apostrophe อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ต้องเติม s นะคะ เราจะใช้กับคำนามที่ลงท้ายด้วย s นะคะ คือหมายถึงว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ตามนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพหูพจน์นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่า girls toys นะคะ หมายถึงว่าเป็นของเล่นของเด็กผู้หญิงหลายคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเนี่ย girls เนี่ยมันจะเป็นเด็กผู้หญิงหลายคนใช่ไหมคะ มี s อยู่แล้วเนี่ย เราก็ใส่แค่ apostrophe ไปอย่างเดียวนะคะ หรือบอกว่าเป็น my friends ก็คือแบบเพื่อนฉันหลายคนนะคะ จะบอกว่าเพื่อนธุรกิจของเพื่อนเพื่อนๆของฉันอย่างนี้นะคะ ก็คือ my friends แล้วก็ apostrophe นะคะ แล้วก็ business นะคะ ก็คือธุรกิจของเพื่อนๆฉันอย่างนี้นะคะ ก็คือเราจะใส่แค่ apostrophe อย่างเดียว ถ้าเกิดคำนามนั้นเนี่ยมันใส่ s นะคะ มันมี s อยู่ข้างหลัง แบบที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นการใช้ of มาช่วยนะคะ ในการใช้ of มาช่วยเนี่ย ก็คือแบบที่ 1 ก็คือจะเป็นการที่เราพูดถึงแสดงความเป็นเจ้าของของสิ่งที่ไม่มีชีวิต ที่สิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างเช่นอะไรนะคะ ก็คืออย่างเช่นบอกว่า the roof of the house นะคะ ก็คือหมายถึงว่าหลังคาของบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรามีการเอา of มาช่วยเนี่ย เราจะไม่แปลจากข้างหลังไปข้างหน้าแล้ว เราจะแปลจากข้างหน้าไปข้างหลังก็คือหลังคาของบ้านอย่างนี้เลยนะคะ แล้วยกตัวอย่างให้อีกอันนึง สมมุติเราบอกว่า the size of window นะคะ size คือขนาดนะคะ window คือหน้าต่างนะคะ ก็คือแปลว่าขนาดของนะคะ ขนาดของหน้าต่างนะคะ นี่คือเราเอา of มาช่วยกับสิ่งที่แบบไม่มีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเติม s หรือไม่เติม s ก็ตามก็คือจะใช้ได้หมดเลยนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งคือ double possessive นะคะ นั่นก็คือแบบใช้แสดงความเป็นเจ้าของคู่กับ possessive pronouns นะคะ คือการใช้คู่กับ possessive pronoun อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือเป็นแบบอันที่มันสามารถอยู่โดดเดี่ยวได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีแบบคำนามมาช่วยมาต้องขยายนะคะ อย่างเช่นว่าสมมุติเราบอกว่า he is a fan of yours นะคะ he is a fan of yours นะคะ ก็คือแฟนในที่นี้เนี่ยหมายถึงแฟนคลับนะคะ เขาเป็นแฟนคลับของคุณอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่า yours นี้นะคะ คือเป็น possessive pronoun นะคะ ก็คือแปลว่าของคุณใช่ไหมคะ เนี่ยก็คือเป็นแฟนคลับของคุณอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะบอกว่า Jane อีกประโยคนึงนะคะ Jane is a friend Of mine นะคะ จะเห็นได้ว่า my ตัวนี้นะคะก็เป็น possessive pronoun นะคะ ถ้าเกิดมีการใช้ possessive pronoun ปุ๊บเนี่ยแล้วก็คือหมายถึงว่าเจนเนี่ยเป็นเพื่อนของฉันอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว possessive noun นะคะ คือการแสดงความเป็นเจ้าของของ noun นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์อย่างเช่นเคยนะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ